เอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าชาวแก๊งโบรูโตะนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เราจะมา spoil โบรูโตะ Two Blue Vortex ในตอนที่ 13 กันนะครับเรียกได้ว่าศัตรูใหม่ของโบรูโตะเนี่ยโผล่มาอีกแล้วนะครับและตัวของโบรูโตะเองเนี่ยก็ถูกจับแล้วด้วยนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันเลยนะสำหรับในตอนนี้ซึ่งในตอนนี้เปิดมาเนี่ยคือจูล่าเองเนี่ยพร้อมที่จะโจมตีใส่โบรูโตะแล้วนะครับและผองเพื่อนด้วยซึ่งบัคเองเนี่ยมันโผล่ออกมาจากตัวของจูล่าเว้ยมันจะออกมาคล้ายๆกับพวก10หางเลยออกมาจากรอยกรงเล็บอะนะแล้วมันก็มาหยิบไอ้ลูกบอลหนามของจูล่าไปนั่นเองนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับถ้าใครได้ดูรูปภาพเนาะว่ามันออกมาจากตรงท้องจูล่าแม่งโคตรเหมือนผีเลยจริงๆในตอนนี้โบรูโตะเองนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ยังคงบาดเจ็บอยู่เนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอจูล่าเห็นโบรูโตะแบบนี้แล้วเนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยก็มองนะฉากเนี่ยก็เลยย้อนอดีตกลับไปนะครับผมซึ่งการย้อนอดีตกลับไปเนี่ยคือมันเป็นการย้อนอดีตที่โบรูโตะเจอกับคาชินโคจิที่มันเคยมีตัวอย่างออกมานั่นแหละซึ่งโบรูโตะณตอนนั้นเนี่ยกำลังแบบหลบหนีจากพวกเหล่านินจาที่กำลังไล่ล่าเขาเลยนะครับผมและตัวของกบเนี่ยก็โผล่มานะครับและคุยกับโบรูโตะเนาะซึ่งคุยกันยาวมากนะตรงนี้เนี่ยคนที่เขาปล่อย spoil เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แปลมาหมดแต่พอโบรูโตะจับกบตัวนั้นเนี่ยก็เหมือนกับถูกอัญเชิญมาหาตัวคาชินโคจินั่นเองนะครับที่ฐานที่ทุกวันนี้อยู่กันเลยซึ่งไอ้ฐานเนี้ยมันก็เป็นฐานของโอโรจิมารุจริงๆตามที่ผมเคยอ่านมานะแต่ยังไม่ยืนยันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า spoil เนี่ยมันก็มีเหมือนแบบว่าคาดเคลื่อนได้ถ้าตัวเต็มออกมานั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนเราพูดถึงในมุมของ spoil ก่อนนะคือเขาเนี่ยแปลกันมาคร่าวๆว่าไอ้ฐานเนี้ยมันเป็นฐานของโอโรจิมารุที่เหมือนมันปิดไปแล้วนะครับหรือว่าไม่ได้ถูกใช้งานและอะไรทำนองเนี้ยและตัวคาชินโคจิเนี่ยก็เลยมาใช้นะครับแล้วเหมือนใช้วิชามั่นพลังอะไรป้องกันไว้อยู่สักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวดูตัวเต็มว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับอันนี้คร่าวๆในทวิตเตอร์ที่เขาแปลกันเนาะซึ่งรับรู้ไปแบบนี้ก่อนกันละกันนะครับผมแต่ยังไม่ชัวร์แล้วก็ยังไม่ยืนยันเด้อว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูตัวเต็มแล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันอีกทีหนึ่งละกันนะครับซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็คุยกันยาวมากนะครับและดูเหมือนว่าคาชินโคจิเองเนี่ยหลังจากการต่อสู้กับตัวของอิชิกิและพ่ายแพ้เนี่ยเขาก็เห็นเหตุการณ์ในอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนารูโตะที่ใช้โหมดแบริออนที่ต่อสู้กับอิชิกินะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของโบลูชิกินะครับผมที่ออกมาและจัดการซาสึเกะอะไรเงี้ยคือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งหมดเลยมาเป็นแบบฉากๆเลยนะเห็นยันไปถึงเหตุการณ์ที่คาวากิและเอดาเนี่ยใช้อำนาจทุกอย่างหรือว่าใช้ความสามารถของเอดาเนี่ยเปลี่ยนความทรงจำของทุกคนนะครับและเขาเนี่ยเห็นยันไปถึงนะครับทางด้านต้นไม้เทพเจ้านะครับผมหรือว่าไอ้สี่ศัตรูตัวใหม่ที่มีการพัฒนาขึ้นมาแหละและดูเหมือนจะมี4ศัตรูตัวใหม่ที่ใหม่กว่าไอ้ที่เราเนี่ยเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันน่าจะคล้ายๆกับตัวของชินกิที่เป็นลูกบุญธรรมของกาลาซึ่งตรงนี้คือตัวของคนที่ปล่อย spoil เนี่ยไม่มั่นใจนะครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันแต่มันคล้ายจริงเว้ยลองดูหน้าดี ดีๆแม่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมตรงที่คือรอยที่ตาอะไรอย่างเงี้ยคล้ายกันมากนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับไอ้ศัตรูตัวใหม่นี้เนี่ยก็ลองเม้นมากันละกันนะครับและไม่รู้ด้วยนะว่ามันเนี่ยจะมีเกิดขึ้นมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมคือไอ้ประเด็นเนี้ยเราก็อยากทำนะครับเราเนี่ยเคยคิดไว้อยู่แล้วว่าจะทำว่าคาชินโคจิเนี่ยมันไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องลูกตุ้มหนามอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือตัวของซาสึเกะนะครับจึงให้โบรูโตะเก็บไปอะไรทำนองเนี้ยคือจริงๆในความคิดผมอะผมกะจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมอะกะจะพูดคุยเกี่ยวว่าคาชินโคจิเนี่ยมันเคยไปบู๊ไก่พวกนี้มาหรือเปล่าหรือว่ามัตสึริกับบัคเนี่ยที่ไม่ได้มากับตัวของจูล่าแล้วก็ฮิดาริเนี่ยอาจจะไปเจอคาชินโคจิแล้วบู๊กันหรือเปล่าจนทำให้ตัวของคาชินโคจิเนี่ยเคยเห็นไอ้ลูกบอลหนามนี้นะครับแต่พอบทสรุปมันออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคาชินโคจิเนี่ยเห็นลูกบอลหนามนี้จากนิมิตของตัวเองหลังจากแพ้ตัวของอิชิกิแล้วก็เห็นอนาคตทั้งหมดนะครับผมว่ามันเกิดยังไงและควรจะช่วยเหลือซาสึเกะยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่มาแบบงงๆเหมือนกันนะสำหรับคาชินโคจิซึ่งบทนี้รวมๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการพูดคุยกันเยอะนะครับผมจากในบทนี้เนาะซึ่งตัวของคาชินโคจิเนี่ยเห็นไปยันต้นไม้เทพเจ้านะครับที่อยู่บนดาวเคราะห์ดาวเคราะห์หนึ่งด้วยนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเป็นโลกหรือว่าจะเป็นดาวเคราะห์ไหนนะครับผมหลังจากคุยกับคาชินโคจิเสร็จนะครับทางด้านตัวของโบรูโตะเนี่ยก็หยิบกระบังหน้าผากของซาสึเกะเนี่ยขึ้นมาใส่นะครับซึ่งเขาก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยฮิมาวริเองเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยซาราดะเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บจากการโดนโจมตีใช่ไหมซึมิเละเองเนี่ยยังอยู่กับโบรูโตะนะครับผมพอฮิมาวริตื่นขึ้นมาได้เนี่ยก็วิ่งเข้าไปรักษาซาราดะเลยนะครับจนซาราดะหายดีรักษาโดยพลังของคุรามะแหละและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าฮิมาวริเนี่ยจะหันไปหาโบรูโตะนะครับผมและตัวของโคโนฮามารุเนี่ยอยู่ๆแม่งก็เข้ามาล็อกมือโบรูโตะเฉยเลยเว้ยก็คือตอนนี้โบรูโตะถูกจับนะครับและคางคกที่มันอยู่ในเสื้อโบรูโตะเนี่ยคาวากิแม่งหยิบออกมาแล้วแม่งก็ทำลายทิ้งนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่มิติของไอ้พวกสี่ศัตรูตัวใหม่นะครับผมหรือว่าของจูล่าละกันนะครับจูล่าเนี่ยได้เอาไอ้ลูกบอลหนามของตัวฮิดาริเนี่ยมาวางไว้ตรงลูกบาศก์สี่เหลี่ยมที่เราเคยพูดกันในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราแปะให้ดูแล้วก็ไปดูกันได้นะครับที่เราจะพูดเกี่ยวกับว่าไอ้ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี้เนี่ยมันจะมีเหตุผลอะไรในเรื่องของการรักษาหรือเปล่านะครับในตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับพอวางไปปุ๊บต้นไม้เทพเจ้าเนี่ยลงมาทันทีนะครับผมคือพอลงมาเนี่ยก็ทำให้ฮิดาริเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นร่างปกตินะครับและเราก็จะเห็นนะครับทางด้านตัวของต้นไม้เทพเจ้าเนี่ยแม่งได้ผลิตลูกตุ้มหนามขึ้นมาอีกลูกหนึ่งนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นไอศัตรูตัวใหม่ที่ตัวของคาชินโคจิได้เห็นนั่นแหละเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านตัวของมัตสึริเนี่ยได้เอาไอ้ลูกตุ้มหนามนี้เนี่ยมาไว้แบบเดียวกันกับทางด้านตัวของฮิดาริเลยนะครับและคิดว่าไอ้ศัตรูตัวใหม่ที่หน้าเหมือนชินกิเนี่ยน่าจะออกมาในตอนหน้านั่นเองนะครับส่วนในตอนนี้เนี่ยรวมๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเรียกได้ว่าไอ้พวกสี่ศัตรูตัวใหม่เนี่ยฟอร์มทีมตัวเองน่าดูนะครับสำหรับในตอนนี้เนาะส่วนโบรูโตะหลังจากนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย ถูกจับล็อกกุญแจมือแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมเราเคยทำเกี่ยวคนที่จะรักษานะครับสุดท้ายแล้วตัวของซากุระแม่งไม่ได้มานะครับกลายเป็นว่าฮิโมริตื่นมาแล้วก็มีโอกาสได้รักษาจริงๆด้วยแต่ไม่ได้รักษาโบรูโตะนะตอนนี้โบรูโตะยังเจ็บอยู่นะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยมันก็ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ารักษาโบรูโตะไปแล้วนะครับแล้วเกิดมันหนีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอีกใช่ไหมเพราะว่าโคโนฮะเองเนี่ยก็ตามจับโบรูโตะอยู่นะครับก็ใช้จังหวะเนี้ยจับโบรูโตะซะเลยนะครับก็น่าสงสารโบรูโตะอยู่นะเจ็บก็เจ็บไอ้เหี้ยยังมาโดนล็อกมืออีกนะครับโคตรทรมานเลยนะครับและณตอนนี้เนี่ยคิดว่าทางด้านตัวของโบรูโตะเนี่ยหมดทางสู้แล้วใช่ไหมเพราะว่าดงดาบอะไรเงี้ยก็ถูกยึดไปหมดแล้วด้วยนะครับสำหรับโบรูโตะเนาะซึ่งจริงๆฮิมาวริเนี่ยก็จะเดินไปนะครับแต่คาวากิเนี่ยเหมือนกับแบบว่ายั้งเอาไว้นะครับคือพูดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเราก็ยังไม่ได้แปลซึ่งมันเป็น spoil มันก็ยังไม่ได้เอาเนื้อหามาหมดเนาะเดี๋ยวรอดูตัวเต็มก็แล้วกันว่าสรุปแล้วไอ้คาวากิเนี่ยมันไปได้อะไรฮิมาวริถึงไม่เดินไปนะครับตามรอยอาจารย์ทุกอย่างเลยนะเพราะว่าซาสึเกะเองก็เคยถูกจับใช่ไหมหลังจากจบศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับซาสึเกะเองเนี่ยก็เคยลงไปนอนในคุกแล้วเหมือนกันนะครับและคราวนี้เนี่ยโบรูโตะเองเนี่ยก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อและไอ้ศัตรูตัวใหม่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวมันด้วยว่ามันจะเป็นใครได้บ้างนะครับผมแต่แน่ๆแล้วแหละเพื่อนๆหลายคนผมคิดว่าเหมือนกันน่าจะมองไปที่ชินกินะครับผมหรือว่าลูกบุญธรรมของกาละนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า10หางเนี่ยแม่งไปเรื่อยเลยนะเผลอๆอาจจะมีนินจาจากหมู่บ้านอื่นเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันยังโผล่มาแล้วอะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับในตอนนี้คิดว่าสนุกหรือเปล่าแต่ผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังมันเลยกำลังน่าติดตามกำลังต้องเกาะติดเลยนะครับก็คิดเห็นยังไงเนี่ยเม้นมาละกันพูดคุยกันมาเนาะว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงในแต่ละฉากที่ออกมาในตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนใครติดตามเรื่องจูสึไคเซ็นเนี่ยก็มันไม่แพ้กันนะครับเราได้ทำลงไปแล้วก็สามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลยสำหรับตอนนี้ไปไว้